เอามาดูกันต่อครับพี่น้องนะครับ เจ้าแคท 304 ทำงานนะครับ โครงการวางท่อเดี๋ยวเราจะมาดู เจ้าแคทอีกตัวหนึ่งครับนะ โอ้พี่มาจากไหนพี่นี่ทีมงาน
มาจากบ้านกรวด
มาจากบ้านกรวดนะครับ เอาครับผม มาดูคันนี้ครับ คันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งครับกลางๆนะครับ โอ้โหวาง บุบวางท่ออย่าง คล่องตัวเลยนะครับ แคท 313B CR นะครับ นี่ โอ้โห โอ้เจ้าตัวนี้นี่ ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ แต่การทำงานก็โอเค เอามาดูครับนะ เจ้า แคท ตัวนี้นี่ถือว่า โอเคเลยนะครับ โอ้วางท่อ โดยมากก็จะเห็นแต่เจ้าตัวใหญ่ครับ แต่มาวันนี้เราได้มาดูตัวเล็กๆนะครับ การทำงานของตัวเล็กก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ แต่ตัวใหญ่ก็ไม่เหมาะนะครับในการวิ่งตามถนน ถ้าตัวเล็กๆตัวกลางๆก็ เหมาะครับสะดวกสบายครับ 3113BCR นะครับ การจราจรค่อนข้างที่จะ ติดขัดหน่อยนะครับนะแต่ก็พอไปก็ได้นะครับ มาดูการยกของเขานะครับโอ้โห นี่ครับ ที่วางยาวถึงไหนพี่ท่อ ถึงโน่นเลยบ่
คือตรงนี้ครับ
ถึงนี้เนาะ
ตรงที่เขาขุดนี่ครับ
อ๋อ อ๋อครับโอ้ เป็นโครงการของอะไรที่ของหลวงหรือเปล่าหรือว่า
ครับผม
อ๋อ แมคโครนี่ไม่เคยเห็นนะคล่องดีนะตัวเล็กๆดี นี่ครับผม วางง่ายๆเลยครับ โอ้ ไม่ต้องจับเลยครับตะขอเลยดูนะ ชมกันเพลินๆเลยนะครับนะ ก็ สบายๆเลยนะครับนะ ก็เรามาเห็นก็คือรถ กระทัดรัดนะครับก่อน รุ่นนี้นี่ถือว่า เหมาะสำหรับการขุดนะครับงานขุดงาน ขุดดินขึ้นรถดำนะครับหรือว่างาน รับเหมานะครับ ใช้ปอปลาครับเป็นตัว ลำเลียงท่อวางตามจุดต่างๆนะครับ โอ้ตัวนี้มี roller กี่ลูกครับนะ2 4 6มี roller 6ลูกครับ นะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เอาขอบคุณไปยัง FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามา ไปชมนะครับไปชมรถขุดขนาดกลางๆนะครับ นี่ ใช้งานทั่วไปวางท่อวางอะไรได้หมดเลยครับนะ เอาสเปคก็ไป ท่านใดที่ทราบแล้วก็ คอมเมนต์ด้วยนะครับว่ารุ่นนี้นี่น่าใช้หรือเปล่านะครับ ถ้าน่าใช้ก็แนะนำกันด้วยนะครับ โอเคครับผม ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามที่เพจเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ช่อง YouTube ของผมเองนะครับนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ